ครับครับ ครับ ขอสวัสดีพี่น้องแฟนเพจบริษัทศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกๆท่านนะครับพบกับผมคนเดิมนะครับบอมวันนี้จะมารีวิวโต๊ะอาหาร สไตล์มินิมอลนะครับแนวโมเดิร์นนะครับเอามาให้คุณลูกค้านะครับตัวนี้เนี่ยโอ้โหนั่งสบายมาก นะครับ ก็ ตัวนี้สวยนะฮะนั่งสบายลูกค้าเนี่ยต้องการแบบงานแบบสไตล์มินิมอลนะครับอันนี้เนี่ยเฉดสีเนี่ยที่ทุกท่านเห็นเนี่ยก็คือเขาเขาเรียกว่ากัดสีนะครับก็คือหมายความว่าเอาน้ำยาชนิดหนึ่งเนี่ยกัดสีให้สีโต๊ะตัวนี้ให้มันอ่อนลงนะครับ งานออกมาเนี่ยมันจะเป็นสไตล์นี้ทั้งหมดนะครับตัวนี้เนี่ยเหมาะกับบ้านยุคใหม่มากๆนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะอาหารของท่าน ปลัดไอรองปลัด นะฮะของวัฒนธรรมนะครับ ที่กรุงเทพนะครับที่ได้ออเดอร์สินค้าของเรามา หลายชิ้นนะครับด้วยดีเสมอมานะครับงานของเราเนี่ยนะฮะสวยๆงามๆนะฮะท่านติดใจนะฮะท่านก็มาอุดหนุนสินค้าของเราตลอด นะครับหลายปีที่ผ่านมานะครับผมโต๊ะกลางตัวนี้ขนาด เก้าสิบคูณเมตรห้าสิบนะฮะราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับเป็นเฉดสีนี้ถ้าสีไม่สักก็อยู่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับเก้าอี้ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับต่อตัวนะครับ อ่าเบาะ อ่า เบาะสีครีมเนี่ยนะฮะไอ เราสามารถเลือกสีได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีน้ำเงินสีน้ำตาล นะครับสีครีมนะฮะเลือกได้ทุกสีสีดำก็มีนะครับแล้วแต่ลูกค้าชอบนะฮะฉะนั้นเนี่ย อลองเลือกสินค้าอาสีสีเบาะมาได้นะครับเก้าอี้ของเราเกือบทุกชิ้นนะฮะสามารถเปลี่ยนแปลงนะฮะใส่เบาะได้ลูกค้าอยากนั่งสบายๆนะครับ สามารถแจ้งทางแอดมินแจ้งทางฝ่ายขายได้ว่า เราอยาก ทำเบาะนะครับเพิ่มเงินอีกนิดหน่อยไม่แพงนะครับรับรองไม่แพงนะครับงานตัวนี้นะฮะถามเป็นงานอบไหมงานของเราอบทุกชิ้น นะครับเน้นงานคุณภาพให้กับคุณลูกค้าให้มีปัญหาน้อยที่สุดนะครับแต่ขอบอกไว้ก่อนว่า งานทุกอย่างเนี่ยไม่มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบางตัวก็มีการหดตัวบางตัวก็อาจจะไม่มีก็ได้นะครับฉะนั้นเนี่ยเรามีความชัดเจนนะครับตรงไปตรงมาบอกลูกค้าทุกคนแต่ ถ้าซื้อไม้สักดียังไงก็คือใช้แล้วคุ้มนะครับอีกสิบปียังใช้ได้อยู่ยี่สิบปียังใช้ได้อยู่นะครับถ้ารักษาดีๆใช้ได้ตลอดไปใช้ได้ยาวๆจนถึงลูกถึงหลานนะครับเป็นการลงทุนครั้งเดียวคุ้มนะครับก็ เก้าพันห้าร้อย อ่าเก้าอี้ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผมก็สนใจทักมาแคปหน้าจอมานะครับสอบถามแอดมินนะครับอันไหนที่ลดได้ลดให้นะครับมีค่าขนส่งนะครับ มีค่าขนส่งทุกชิ้นนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าอยู่ที่จังหวัดอะไรเราก็เลยว่า เอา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 เป็นงานต่องานก็แล้วกันลูกค้าอยากได้ตัวไหนนะครับทักแชททักไลน์มานะครับเรา เน้นราคาไม่แพงนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนเนี่ย ต้องการ งานโรงแรมงานอะไรต่างๆในที่กำลังทำห้องพักอพาร์ตเมนต์อะไรต่างๆเนี่ยเอาดีไซน์ของคุณมานะครับเราทำเป็นไม้สักให้คุณได้นะครับรับรองว่าแข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ